วันนี้เราจะทำแกงขี้เหล็กใส่หนังค่ะ วัตถุดิบของเราค่ะ หนังต้มกับใบขี้เหล็กต้ม เรามาตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ ใส่พริกหอมแดงตะไคร้ไปโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ น้ำใบยะนางที่เราปั่นไปแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาเศษออกนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย คนให้เข้ากับน้ำใบยะนางเลยค่ะ ใส่เป็นน้ำล้างครกด้วย ใบขี้เหล็กต้มค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตีให้ใบแตกๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่หนังต้มลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ ผงชู ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำปลาร้าค่ะ 3 ทัพพีค่ะ เติมน้ำปลาลงไปจ้า ต้มไว้สักพักก็ใส่มะเขือพวงค่ะ เพิ่มความหวาน ต้นหอมค่ะ ใส่ผักทุกอย่างลงไปได้เลยค่ะ ใส่พร้อมกันเลย เราจะไม่ต้มนานค่ะ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว แกงขี้เหล็กใส่หนังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานกับข้าวเหนียวค่ะ